Pordee.Enough สวัสดีค่ะ Pordee.Enough ค่ะวันนี้พอดีจะไปเรียนเป็นแบบคลาสไปปั้นดินเผานะคะ ที่เรียนชื่อว่า School of Ceramics นั่นเองค่ะ แต่ว่าพอดีจะไม่ได้แบบไปปั้นแบบใช้เครื่องนะคะ พอดีจะใช้มือปั้น พอดีจะแบบเป็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะสนุกแค่ไหนและจะตื่นเต้นแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลย
เปิดเทอมช่วงไหนอะคะ
หนึ่งพฤศจิเนี่ยค่ะ
อ๋อ อาทิตย์หน้าแหละ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวเราจะปั้นแก้วใบเล็กๆเดี๋ยวน้องพอดีตัดดินออกมาเท่านี้ ใช้อันนี้ วางบนนี้ได้เลย อ่าแทนที่ใช้ลวด เราจะใช้เอามือใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วหนูก็จับให้มันสั้นๆแล้วหนูก็ตัด
พอดีตอนเช้ามีประชุมก็เลยยุ่งๆนิดนึง
ค่ะ
อ๋อครับ อันนี้ก็ วนๆมากลัวจะไม่ทันด้วย <laughs> ตอนแรกนึกว่าเลทแน่เลย
ที่จริงไม่เป็นไรเลยถ้า late เพราะว่าหนูก็จะปล่อย late ให้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆได้เลย
แต่ว่าถ้าเราทำดินก้อนใหญ่มากๆ เราจะปั้นอย่างนี้ไม่ไหว จะให้น้องพอดีตบอย่างนี้ ใช่ ใช้มือตบตบตบ มันจะเป็นก้อนกลมๆ แต่ว่าตอนนี้เราทำก้อนเล็กแล้วก็หมุนๆอย่างนี้ ถ้าหนูเจอรอยอย่างนี้ใช่ไหม หนูใช้นิ้วเขี่ยให้มันออก ได้ไหม ทีนี้พอเราได้นี้แล้วเดี๋ยวเราจะบีบให้มันบางขึ้น หนูบีบอย่างนี้ มันท่วมแล้วใช่ไหม แล้วก็บีบทีละนิด ค่อยๆบีบ ให้มันบางขึ้น ทั่วๆเลย แต่ว่ามือข้างนอกเราจะประคองลงไปเราจะไม่แดงไม่งั้น แล้วก็ทิ่มมา แต่ว่าอันเนี้ยพอเราเผาออกมาเสร็จ เราอบเสร็จ อันนี้มันจะเล็กลงมาอีกนิดนึง เพราะว่า พอมันแห้งน้ำมันหายไปดินมันก็จะเล็กลง เราที่เกาะช้างนี่มีแบบ เห็นว่า พอเราตีค่ะเรื่องนี้ได้เลย ต้องต้องต้องให้หนูสาธิตก่อนไหมหรือว่า ไม่น่าจะสาธิตก่อนอาจจะต้องรอแป๊บนึงเพราะว่า โอเคค่ะอะไรนะ อ่าโอเคเอาขนาดเท่าที่หนูอยากได้เลย
แล้วก็ตัดมันออกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช้อันนี้ตัด หรือว่าใช้อันนี้ก็ได้ เลือกได้เลย แต่เราจะใช้อันนี้ เป็นเหมือนกาวทำให้มันติดกัน
เราเก็บใส่ได้เลยใช่ไหม
ได้เลย เดี๋ยวลองมาทาบดูว่ามันยาวไปไหมหรือว่าเราจะเอาไว้ทรงไหนเราจะได้ตัด ตัด ขูดขูด ตรงผมว่าหนูจะติดตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ แล้วก็ทำที่ตรงนี้ด้วย แล้วทีนี้พอเราทำเสร็จ
เป็นตรงกลางเนี่ยค่ะ
ใช่ แล้วก็ใช้อันเนี้ยแต้มแต้มทั้งสองอันเลย แล้วก็ติดเข้าหากัน
แต่ว่า
อะไรนะคะ
ขยับไปนั่งนู่นดีไหมสะดวกไหม
อ๋อไม่เป็นไร เดินเดินมาตรงนี้เลย
อ๋อโอเค
ทาตรงหูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมดเลย ตรงที่เราจะติดให้มันติดกัน รอยแตกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราใช้วิธีเก็บเหมือนตอนเราทำแก้วได้เลย น้องพีทวันนี้อยากเพ้นลายอะไรดี ลองลองคิดดู ได้ โอเค ส่วนพวกตำหนิพวกอะไรเนี่ย ที่ทาต่อถ้าที่แล้วยังไม่หายก็เอาน้ำเลย ก็ ขอบขนม หรือใช้อันนี้ก็ได้ อันนี้จะใหญ่กว่า แต่ว่าห้ามโดนตรงนี้เลยนะ แล้วก็ ประคองนี้แล้วก็ค่อยๆคลายไปเรื่อยๆแล้วก็มัน
หนูทาไว้แบบนี้ก่อน
ได้
อืม อืม
ตอนที่เราติดอะไร ติดหูแก้วใช่ แต่ทำอันเนี้ยกับตรงนี้ทั้งคู่เลย แล้วเราก็ทากาวติด ทำได้เลย
ไหนดูสิลูก <laughs>
คือไอ้ซองอันนั้นพักก่อน
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้วาดทรงตรงของอันนี้
ฐานใช่ไหมคะฐานฐานน้องเห็ดใช่ไหมคะ ที่น้องเห็ดจะไปยืนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
พี่เขาบอกว่าใช้เวลาอบเท่าไหร่นะคะ ก่อนเราจะได้ของ
สามอาทิตย์
อ๋อ
ค่ะ
ถามพี่กว่าจะได้ของใช่ไหมคะรอไหวไหม
เราไหวค่ะ
ให้เขาส่งไปที่เกาะเลยไหมคะ
ค่ะเราทำเสร็จไปแล้วหนึ่งอันเป็นแก้ว
นี่วันนี้อันจิ๋วน่ารักมากเลยเดี๋ยวต้องลงสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สนุกไหม สนุกไหมคะ
ว้าวเป็นรูปทรงเลย
<laughs>
ขูดขนาดนี้ไม่ต้องให้พี่เขาตัดให้หรอ
นั่นน่ะสิ
ทาได้เลย
ทาให้มันทั่วๆเลยใช่ไหม
ใช่ทาสองรอบ ทาสองรอบสีก็จะชัดขึ้น เพราะว่าถ้าหนูทารอบเดียวสีจะเป็นสี
สีชัด ที่จริงอ่ะเราใช้แปรงนี้ก็ได้ มันก็จะได้ทั่วมาก
เหมือนแผ่นเสียง แผ่นเสียงโบราณอ่ะ อ่า จึ๊บอย่างนี้เลยแต่ยกเข้าไปข้างใน
เราเลือกใช้
มือประคองกัน เออ ค่อยๆวางอันนี้วางไว้เลยอ่า แล้วตอนจะเข้าจิ้มเข้าไปเลย นี่กลัวปลานี่กลัวปลา กลัวปลาแบบ
อุ้ย
เห็ดหงายท้องแล้ว
ไหน
เห็ดหนูหงายท้องไปแล้วค่ะ
ทำไมล่ะ
เมื่อกี้พายอยู่ดีๆมันหงายท้อง
แล้วมันแบนไหมไม่แบน
ผมว่ายตอนเจ็ดขวบตอนนั้น
ไม่แบน
ว่ายอยู่สวิมพูลแล้วก็ยังแข่งวันเชียร์เลยนะ แล้วก็ได้ที่สี่ก็รู้เลยว่าอ๋อแค่ว่ายน้ำเป็นก็พอ มัน มัน ผมว่ามันเฟรชนะว่า ปล่อย หยุด อ้าวตั้ง center เนี่ยจะดูอีกทีนี้ก็ได้ แต่ว่าเราจะ ให้เหลือไว้ตามมือเรา
ทาดานี่นะคะคือพัสดุของเราที่เราไปทำมานะคะ ผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์นะคะ แล้วน้องพัสดุของเราก็มาส่งแล้วนะคะ เรามาดูด้านในกันเลยค่ะ นี่ เขาห่อให้แบบหนาแน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะคะ ไปเปิดกันเลย นี่นะคะคือฝีมือที่พอดีไปทำมานะคะ ตอนแรกคือแบบที่ทาสีใช่ไหมคะ สีมันแบบหมองมากเลย แต่พอเอาไปอบเสร็จปุ๊บ สีออกมาแบบสดใสร่าเริงมากเลยค่ะ พอดีเลยตื่นเต้นมาก ตาน้องหายไปข้างนึงด้วยค่ะ น่าจะหลุดตอนเอาไปเผาสำหรับประโยชน์ที่เราไปทำมาใช่ไหมคะ ก็คือได้แบบฝึกสมาธิของตัวเองแล้วก็ได้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะไปไปทำได้เลยนะคะที่ School of Ceramics ค่ะสำหรับวันนี้พอดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดทุกอย่าง หรือกดกระดิ่งให้พอดีเพื่อเป็นกำลังใจให้พอดีทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย